คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการแกะประกอบโทรศัพท์มือถือ ถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญ การซ่อมมีความเสี่ยงที่จะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ ควรระมัดระวังและควรศึกษาให้ดีก่อนลงมือทำ ROG3 หน้าจอแตก เครื่องยังทำงาน หน้าจอไม่ขึ้นภาพ แก้ไขได้ด้วยวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ ถอดถาดซิมออก นำไดร์ร้อนเป่า ใช้แผ่นแกะหรือไพ่พลาสติก ไขน็อตให้หมดทุกตัว นำแผ่นปิดแบตเตอรี่ออก ปลดแบตเตอรี่ออก แกะฝาครอบออกอย่างระมัดระวัง แกะอุปกรณ์ทั้งหมดออกอย่างระมัดระวัง แกะหน้าจอที่เสียออก นำหน้าจอใหม่มาใส่ หน้าจอเก่าทิ้งไป หน้าจอใหม่ติดกาวพร้อมประกอบ ประกอบกับใส่อุปกรณ์คืนที่เดิม ติดกาว 3M ยึดแบตเตอรี่ ใส่ฝาครอบ ไขน็อต และติดกาวฝาหลัง ถ้าเห็นคลิปนี้ว่ามันมีประโยชน์ก็ช่วยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ